สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด กระทิงพร้อมให้ ดี เอส ไอ ตรวจสอบเส้นทางการเงินขอโทษแฟนคลับที่ทำผิดหวัง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายขุนณรงค์ ประเทศรัตน์หรือกระทิงนักแสดงช่องสามได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆภายหลังจากตกเป็นหนึ่งในแม่ทีมในคดี forex 3D พร้อมยังมีลูกข่าย สิบสี่ คนและรวมในทีมมากถึง หกสิบ คนผู้สื่อข่าวสอบถามว่าได้รับเปอร์เซ็นต์หรือส่วนแบ่งในการชักชวนหรือส่งลิงก์ลงทุนให้กับเพื่อนหรือไม่กระทิงกล่าวว่าไม่ได้รับเปอร์เซ็นต์ดังกล่าวตนพร้อมยินดีให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงและกรมสอบสวนคดีพิเศษตรวจสอบเส้นทางการเงินส่วนจะไปยื่นข้อมูลกับ ดี เอส ไอ วันไหนจะแจ้งอีกครั้งหรือหากตรวจสอบว่ามีการกระทำผิดจริงก็พร้อมที่จะออกจากวงการและขอโทษสำหรับแฟนคลับที่ทำให้ผิดหวังขณะที่บอลกำมันที่กำลังเดินทางกลับไม่ขอตอบคำถามสื่อมวลชนแต่อย่างใดด้านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่าจากการพูดคุยกับทั้งสองยินดีที่จะให้ ดี เอส ไอ ตรวจสอบข้อมูลทางการเงินและความเกี่ยวข้องในคดีอย่างไรก็ตามหลังจากผ่านมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มีการเปิดเผยข้อมูลจากเพจ เฟซบุ๊ก รวบรวมผู้เสียหาย forex 3D ขณะนี้ยังไม่มีผู้เสียหายหรือลูกข่ายรายใดเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมครั้งนี้ตนเองได้ประสานให้ทางเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ตรวจสอบข้อมูลทางคดีดาราทั้งสองซึ่งต้องรอขั้นตอนการตรวจสอบต่อไป ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ